กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Ragnarok Mobile Classic นะครับหรือว่าขอเรียกชื่อเล่นว่า romc ละกันนะครับผมเอาละครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเล่น romc กันว่าเราควรจะรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับเกมนี้ก่อนอื่นเลยครับผม romc นะครับมีคำว่า Classic แปะอยู่ในชื่อเราจะคิดว่าเอ้ยโอ้โหแบบย้อนวัยย้อนยุคอีกแล้วหรือเปล่ามานั่งจิ้มโปลิงหน้าเมืองอย่างมากก็ไปกัดเฮมอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีอาชีพให้เล่นแค่คลาสหนึ่งคลาสสองซึ่งเดี๋ยวก็อาจจะน่าเบื่อแล้วหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้ว romc เนี่ยไม่ใช่แบบคลาสสิกอย่างนั้นนะครับผมมันคือคลาสสิกในรูปแบบของ Ragnarok จริงๆมากกว่าครับอาจจะต้องเท้าความไปนิดนึงในสำหรับ ROM เวอร์ชันปกตินะครับที่เปิดมานานแสนนานแล้วเนี่ยซึ่งเขาก็มีคลาสสี่คลาสห้าคลาสพิเศษอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผมซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็เป็นคลาสที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาสำหรับ ROM เวอร์ชันปกติเท่านั้นจะไม่ได้สอดคล้องกับอาชีพหลักๆของ Ragnarok แบบแฟรนไชส์จริงๆเลยนะครับแต่ว่าสำหรับ ROM Classic เนี่ยเราจะกลับมาที่จุดที่เราคุ้นเคยเลยในโลก Ragnarok ก็คือเราจะมีอาชีพหลักๆของ Ragnarok เท่านั้นเลยนะอย่างที่เรารู้จักกันอย่างเช่นสมมุติว่าคุณเริ่มต้นเนี่ยการเป็น Swordsman นะครับคุณก็จะสามารถเปลี่ยนอาชีพเป็นคลาส สองขีดหนึ่ง ก็คือ Knight หรือว่า สองขีดสอง Crusader ครับและ Crusader ก็สามารถเปลี่ยนอาชีพขึ้นไปเป็นระดับ High Class ที่เรารู้จักกันก็คือ Paladin และ Knight ก็เปลี่ยนเป็น Lord Knight นั่นเองครับและสุดท้ายครับสามารถขึ้นไปถึงคลาสสามสำหรับ Lord Knight ก็เปลี่ยนเป็น Rune Knight และ Paladin ก็เปลี่ยนเป็น Royal Guard นั่นเองดังนั้น Ragnarok M Classic ครับผมไม่ใช่คลาสสิกแบบที่เราเข้าใจกันนะครับมีจนถึงคลาสสามเลยนะครับทุกคนรับรองว่าเล่นไม่เบื่อแน่นอนและสกิลก็เป็นสกิลที่เราคุ้นเคยแล้วก็มีลูกเล่นที่มากกว่าเวอร์ชั่นปกติที่เราเคยเล่นกันนั่นเองครับและนี่แหละคือ romc ครับข้อต่อมาครับผมสิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือระบบ Ecosystem ในเกมนี้ครับโดยเกมนี้จะปรับระบบสกุลเงินต่างๆของเกมใหม่ทั้งหมดเลยโดยจะใช้สกุลเงินสกุลเดียวคือเซนนีนั่นเองแต่ว่าเซนนีสามารถเติมเงินผ่าน Cash Shop โดยตรงได้อ่ะอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับใครฟังประโยคนี้แล้วแบบโอ้ตายแน่เลยฉันเติมไม่ไหวเดี๋ยวต้องโดนต่านตบแน่นอนคือมันมีข้อดีและข้อเสียนะครับผมโอเคสำหรับระยะสั้นเนี่ยเราอาจจะกังวลว่าเอ๊ะคนเติมหนักกว่าจะมีสิทธิ์มีเสียงอะไรมากกว่าเราหรือเปล่าก็ต้องพูดกันตรงๆว่าใช่ครับแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยหรือว่าในระยะแบบไม่ได้ยาวมากถ้าปริมาณผู้เล่นเยอะนะครับจำนวนเซนีที่ถูกผลิตออกมาจากเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะมีเยอะขึ้นถ้าผู้เล่นมีเยอะใช่ไหมครับแต่ว่าจำนวนเงินที่สามารถเติมเข้าไปได้ในเกมเนี่ยมันจะมีจำนวนจำกัดนั่นเองครับเช่นแพ็คสิบ เจ็ดจุดเก้าเก้า ยู เอส ดี ก็จะเติมได้ สิบสองจุดแปด ล้าน ซึ่งก็จะสามารถเติมได้ สิบสองจุดแปด ล้านตลอดไปนะครับ หมายความว่าในช่วงเวลาที่เกมเปิดไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยตลาดเริ่มนิ่งแล้ว และจำนวนคนเล่นเยอะนะครับ ก็จะทำให้มูลค่าของการเติมเงิน cash เนี่ยมีมูลค่าลดลงไปตามอัตราเงินเฟ้อนั่นเอง ทีนี้เราต้องมาดูแล้วว่าเกมจะมีการรักษา eco ยังไง ให้จำนวนเงินและมูลค่าของเงินเนี่ยสูงอยู่เสมอเพื่อให้การเติมเงินมีประสิทธิภาพ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการที่ใช้ระบบสกุลเงินเดียวก็คือมันเข้าใจง่ายครับผมสำหรับคนเล่นที่แบบสาย casual เลยหรือว่าไม่เคยเล่น Ragnarok M มาก่อนเนี่ยจะเข้าใจได้อย่างง่ายดายเลยนะครับอันไหนๆก็พูดถึงเซนีแล้วการเติมเงินแล้วนะครับ อันเนี้ยผมต้องบอกเลยว่ามันถือว่าเติมไม่แพงนะสำหรับเกมนี้ อารมณ์ก็คือเหมือน Battle Pass นั่นแหละนะครับ แต่เกมเนี้ยจะใช้คำว่า Adventure Lock นะครับผม โดยเราสามารถกดไปที่ปุ่มด้านล่างแบบนี้นะ แล้วก็จะมาปรากฏ สอง แพ็คนะครับ ซึ่งมันจะต้องเติมแบบไล่ step ขึ้นไปเนาะ จะเห็นว่าปุ่มนี้มันกดไม่ได้นะ ต้องกดอันนี้ก่อนนะครับ โดยจะได้อุปกรณ์เพิ่มขึ้นนะครับผมซึ่งจะทำให้ได้ weekly max อี เอ็กซ์ พี นะ ก็คือเพิ่มเพดาน อี เอ็กซ์ พี ขึ้นไปต่อสัปดาห์เนี่ยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นจาก Quest อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อันนี้สนนราคาอยู่ที่ เจ็ด เหรียญเนาะ ก็ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ และก็เมื่อปลดอันนี้เสร็จแล้วครับ อันนี้มาแพ็คแพงนิดนึงครับ ยี่สิบสี่ เหรียญนะครับผม ก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาทนะครับ ฝั่งนี้นะ ถามว่าได้อะไรเพิ่มเติมก็แน่นอนครับ มี costume มาล่อตาล่อใจเรานะฮะ แล้วก็สามารถฝากสมุดได้ด้วยได้ความเก่งกาจเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ครับผมก็ยังเพิ่ม Weekly Max อี เอ็กซ์ พี ขึ้นไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี จาก Quest เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแบบนี้นะ ก็ใครที่เล่นประจำ ใครที่เล่นจริงจังก็ไปสุดเลย แล้วก็แนะนำครับ เติมตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดเลยก็ได้ เพราะว่ายังไงเนี่ยก็ได้ อี เอ็กซ์ พี จุกๆ เต็มๆอยู่แล้วนะครับ อ่า ทีนี้ครับเราอยากจะรู้ว่าได้อะไรบ้างเนี่ย เราสามารถสไลด์ดูได้เลยนะว่า เออ แต่ละเลเวล แต่ละกล่อง แต่ละอย่างเนี่ยทำอะไรได้นะ ผมว่า detail ของเกมเนี่ยทำมาค่อนข้างละเอียดเลย ดังนั้นสิ่งที่จำเป็นที่สุดที่เราต้องดูครับคือ costume นะครับผม ไหนๆเราก็จะจ่ายเงิน เจ็ดแปดร้อย บาทแล้วนะครับผม ก็ดูก่อนเลยว่า costume มันสวยหรือเปล่า นี่เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะ เพื่อจะดูชุด costume นะครับ อันบนจะเป็นชุดผู้ชายเนาะ อันล่างจะเป็นตัวผู้หญิงนะครับ ซึ่งแน่นอนเราเป็นผู้ชายเราจะเล่นตัวผู้หญิงนะครับผม เกี่ยวไหมวะ ไม่รู้อ่ะ เออ อ่ะ กดดูแบบนี้ นี่เป็นไง โอ้โห โอ้โห เป็นไง ชุดจีนมาเลยนะครับผม อย่างสวยอลังการขนาดนี้ แล้วก็กดซูมเข้าซูมออกได้ด้วยนะ หมุนได้ด้วยนะแบบนี้ เออ ดี ผมว่าเนี้ยคือโคตรดีเลย คือก่อนที่เราจะเสียเงินซื้อชุดอะ เราต้องเห็นชุดก่อนใช่ปะ เออเหมือนเราจะไปซื้อชุดในห้างเงี้ยแล้วต้องไปเดินเลือกไปลองใส่ก่อนปะดังนั้นอันเนี้ยผมว่าโคตรตอบโจทย์เลยครับชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ข้ามแค่นั้นเองง่ายๆนะครับผมอ่าตรงนี้ไม่ได้บังคับว่าจะต้องเติมด้วยนะแล้วถามว่าเราจะอัพเลเวลยังไงนะครับก็กดไปที่ตัวม้วนสารอันนี้นะก็จะมี quest รายวันแล้วก็ quest รายสัปดาห์นะครับต้องบอกก่อนว่าไอ้ quest รายวันรายสัปดาห์อะไรเนี่ยส่วนใหญ่อะจะไขว้กันแทบจะทุก content เลยไม่ว่าจะเป็น quest board เป็นตัว Adventure Log ทำทีเดียวก็ผ่านรวดเลยนะครับเอาละครับเมื่อเราเล่น tutorial ไปเรื่อยๆนะครับเกมก็จะสอนเราทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนาะแต่ว่าผมเนี่ยจะมาแนะนำระบบที่สำคัญสำคัญที่เกมสอนละกันนะครับก็คือหนึ่งเลยระบบโซ่อันนี้นะครับผมเมื่อกดใช้แล้วเนี่ยเราจะฟาร์มมอนกิน stamina เร็วขึ้นแล้วก็ได้อัตรา drop มากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งจะดีมากๆเวลาเราไปเปิดบอทฟาร์มเนาะและเกมนี้เนี่ยสามารถเปิดบอทแบบปิดหน้าจอได้ด้วยนะแต่ว่าฟังก์ชันจะเปิดตอนที่เราขึ้นมาเป็นคลาสสองแล้วนะครับโดยโซ่อันนี้นะครับเมื่อเรากดใช้งานแล้วเนี่ยมันจะมาปรากฏอยู่ใต้หลอดเลือดตัวละครแบบนี้นะครับและเราสามารถกดเปิดปิดมันได้ด้วยนะครับโอ้โหตรงนี้บอกเป็น คิว โอ แอล ที่ดีมากๆเลยนะถ้าเราอยากจะใช้งานโซ่แบบฟาร์มเร็วนะครับก็ให้กดเปิดมันก็จะกลายเป็นสีเขียวนะแล้วจะมีนับจำนวนครั้งให้ด้วยว่าเหลืออีกกี่ครั้งนะครับผมที่สามารถใช้ได้ก็คือตามจำนวน monster ที่ตีไปนั่นแหละแล้วก็สามารถปิดได้แบบนี้ถ้าเราไม่ได้ต้องการใช้งานหรือว่าเรากำลังเดิน quest หลักอยู่เดิน quest รายวันอยู่อะไรแบบเนี้ยเราก็สามารถปิดได้จะได้ไม่สิ้นเปลืองนะครับแล้วถามว่าโซ่ซื้อได้ที่ไหนนะครับก็อยู่ที่ hotspot นะแล้วก็กดไปที่ผู้เริ่มต้นออกเดินทางนะครับฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยตอนเริ่มเกมมาเราสร้างตัวอาจจะมองไม่เห็นนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นตาม tutorial ไปเรื่อยๆนะครับจนปลด quest หลักไปเรื่อยๆเนี่ยฟังก์ชันก็จะปลดตามเองนะโดยให้กดมาที่ปุ่มนี้เลยนะผมรูปพลุอันนี้นะแล้วก็มาที่อันที่สามนะครับแล้ว up level แจกของขวัญนะนี่เลยครับผมโซ่ก็จะขายอยู่ตรงนี้ซึ่งแน่นอนครับกดมาให้หมดนะครับผมจากนั้นครับถ้าเกิดว่าเราใช้จนหมดแล้วเราจะเอาโซ่มาจากไหนครับเราสามารถหาได้จาก quest รายวันนั่นเองครับผมก็เมื่อเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะปลดตรงคำว่ารายวันตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นบอร์ดภารกิจอันนี้เลยนี่ถ้าเราหาไม่เจอในเมืองสามารถกดคำว่าไปได้นะเห็นไหมก็จะเปิดบอร์ดเลยไม่ต้องวิ่งไปหาบอร์ดมันเสียเวลานะครับโดยเราก็สามารถเลือก quest ที่ให้โซ่ได้แบบนี้นะต่อมาครับผมก็คือระบบทหารรับจ้างนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอนะก็จะเป็นตั๋วแบบนี้ครับสีทองทองครับ Mercenary Ticket นะวิธีการใช้งานก็กดไปที่ตั๋วแล้วกดคำว่าใช้แล้วก็จะมีวิธีการใช้อีกทีนึงอ่ะก็กดลูกศรไปนะครับก็จะมีตำแหน่งของเหล่า Mercenary ต่างๆก็อยู่ที่เดียวกันหมดแหละครับกดไปเลยแบบนี้ครับแล้วเขาจะพาเราไป ซึ่งตำแหน่งก็อยู่ไม่ไกลครับผมทางขวาขวาแบบนี้ จะมี เอ็น พี ซี เนี่ยยืนเรียงรายกันอยู่ สี่ ตัวครับ แต่ถามว่าตอนนี้หายไปไหน ก็นี่ไงผมเช่ามาหมดแล้วนะครับผม เรียกได้ว่าจ้างเรียบนะ อันนี้คือจะมี quest ครับให้เราเนี่ยทดลองจ้างเหล่า เอ็น พี ซี พวกนี้ครับมาช่วยเราต่อสู้สำหรับใครที่เอ้ยเวลาเล่นไม่ตรงกับเพื่อนหรือเวลาลงดันไม่ค่อยมีนะครับเล่นคนเดียวเนี่ยเราเอา เอ็น พี ซี พวกนี้ครับผมมาเป็นทหารรับจ้าง ซึ่งพวกเขาก็จะสามารถช่วยเราได้ด้วยนะ โดยเราสามารถกดจ้างเลิกจ้างต่อสัญญาจ้างอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็จ่ายเป็นตั๋วไป แล้วถามว่าตั๋วหาจากไหน ก็หาได้จาก quest รายวันที่เป็น quest ป้ายเหมือนกันนะ นี่เลย เราสามารถอัพความสามารถของน้องๆแมวของเราได้ด้วยนะครับ แต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันอย่างเช่น ถ้าเป็นน้องโกโร่ตรงนี้นะ นี่แบกของแบบนี้ support นะครับผมนี่นะ แล้วก็อย่างเช่นตัวโปนะครับ ก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพนะครับ อย่างนี้นะ แต่ละตัวก็มีความสามารถที่แตกต่างกัน ซึ่งก็ช่วยเราได้มากๆนะในช่วงต้นเกมบอกเลยอ้อเกือบลืมไปครับ มีอีกอันนึงที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ที่เราควรจะรู้ไว้ก็คือการลง dungeon นะครับผมนี่เลย dungeon ของเกมเนี้ยก็จะมีอยู่เยอะแบบโอ้โห เยอะไปไหนนะ เยอะมากๆนะครับ แต่โอเค ในช่วงต้นเกมครับผม dungeon ที่เราจะแนะนำให้ทำความรู้จักเลยก็คือ Rift นั่นเองครับ dungeon Rift เนี่ยจะมีอยู่หลายระดับมากๆเลยนะครับ ตามช่วงเลเวลของตัวละครเรา ซึ่งดัน Rift นี่แหละจะเป็นดันที่ drop อุปกรณ์เซตต่างๆ ที่เราจะเอามาใส่ combo กันนะครับ แล้วก็ได้ความสามารถพิเศษเพิ่มเติมอะไรก็ว่าไปนะ และยิ่งเราเลเวลสูงขึ้นนะครับผมอุปกรณ์ที่ drop มาก็จะมีเอฟเฟกต์แบบตะการตามากๆเลยนะ แบบนี้เลยเห็นไหมแต่ว่ามันจะมีจุดสำคัญอีกอันนึงสำหรับดัน Rift ก็คือ อี เอ็กซ์ พี ครับผมซึ่งได้ค่อนข้างเยอะนะ ดัน Rift เนี่ยจะเป็นดันที่ลงแบบไล่ระดับไปเรื่อยๆครับ เช่นผมเริ่มที่ เอสกาเลเวลยี่สิบใช่ไหมผมก็ลงแบบ Novice พอผ่าน Novice ปุ๊บก็สามารถลงแบบผจญภัยผ่านผจญภัยก็สามารถลงแบบ Warrior ได้นะครับ ทีเนี้ยการลงเนี่ยพอเราลงผ่านปุ๊บใช่ไหมขั้นต่อมาเนี่ยถ้าว่าเราอยากจะกลับมาลงอีก หรือว่าสแปมซ้ำนะครับผมก็สามารถกดกวาดได้ กดกวาดล้างแบบนี้นะ คือการจะกวาดล้าง dungeon Rift เนี่ยนะครับเราควรที่จะกวาดล้างดันที่เราจะเอาอุปกรณ์ แล้วก็พยายามกวาดให้ดันที่สูงที่สุดนะครับ ก็จะได้เปอร์ที่ดีเนาะทีนี้ครับการกวาดล้างเนี่ยมันจะกวาดล้างได้วันละกี่ครั้งนะครับผมก็อยู่ที่ตรงนี้ครับใช้เวลาในการเล่นนะฮะเขาเขียนว่า สามสิบ นะครับผมอ่าไม่ใช่ สามสิบ นาทีนะแต่ว่ามันเป็นหน่วยของเวลานะครับก็คือ สามสิบ หน่วยนั่นแหละพูดง่ายๆกวาดล้างทีหนึ่งนะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเรามีเวลาเท่าไหร่นะก็กดกากบาทไปก่อนครับไปที่หน้าตัวละครของเรานะครับผมมันก็จะเขียนอยู่ทางด้านล่างตรงนี้ครับและเวลาเล่นในวันนี้ สามร้อยสามสิบ นาทีนะครับผมก็กวาดล้างไป สิบเอ็ด ครั้งเรียบร้อยนะ หมดเวลาทันทีนะครับผมอ่ะและตรงนี้ผมแถมมาให้เลยแล้วกันนะครับผมก็จำนวนครั้งในการต่อสู้ต่อวันก็คือเราสามารถปล่อยบอทเคลียร์มอนได้กี่ตัวนะครับผมโดยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเลเวลสูงขึ้นเปลี่ยนคลาสนะครับก็จะเพิ่มจำนวนในการต่อสู้รายวันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆด้วยเห็นไหมแบบนี้เลยดังนั้นเป้าหมายสูงสุดของเราที่เราจะเล่นนะครับก็คือเราจะต้องรีบขึ้นเป็นคลาสสามให้ไวที่สุดเพื่อที่จะได้จำนวนต่อสู้รายวันเพิ่มเป็น หมื่น ครั้งนะก็จะฟาร์มได้มากขึ้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าจำนวนต่อสู้หมดแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ได้เลเวลเพิ่มแล้วเนาะแต่ว่าเราจะสามารถฟาร์มการ์ดต่อไปเรื่อยๆได้อยู่นะอาจจะไม่ได้เลเวลไม่ได้ตังอะไรแล้วนะครับผมก็จะเป็นการจำกัดจำนวนการฟาร์มเพื่อรักษา ecosystem ของเกมนี้เนาะเอาละครับก็จบลงไปแล้วสำหรับข้อน่ารู้ก่อนที่จะเล่น Ragnarok M Classic นะครับจริงๆระบบเกมเนี่ยมีเยอะกว่านี้มากๆเลยนะเราก็ค่อยๆแนะนำไปทีละคลิปทีละคลิปละกันนะครับผมระบบลึกๆหน่อยก็เดี๋ยวอาจจะเจาะลึกแบบเป็นคลิปๆไปเลยเนาะอันนี้ถือว่ามาทักทายกันก่อนนะครับแล้วก็เจอกันครับผมตอนเซิร์ฟเวอร์เปิดนะครับและถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะมารอติดตามกันใน live stream ได้เลยนะครับสำหรับ Ragnarok M Classic ครับผมวันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ